สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับ ช่อง YouTube DJ ชนนท์ดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับวันนี้ก็พามารีวิว ในส่วนของ ฮีโน่ เมกาตอนเดียว รถดำนะครับคันนี้ก็ประกอบ ดำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอเข้าสู่กระบวนการทำสีนะครับ เก่าญี่ปุ่นครับผมรถนอกนะฮะ โอ้โหคัสซีใหญ่มากเลยคันนี้น่าจะเป็นคัสซีรถทัวร์นะครับ เนี่ยครับสภาพเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยฮะ มาดูคัสซีครับผม ใหญ่มากครับผมเป็นน่าจะเป็นคัสซีรถทัวร์นะฮะหรือไม่ก็เป็นคัสซี10 ล้อนะครับ ไม่มีแอนแน่นอนครับผม ของแท้ฮะ พาชมรอบๆครับผมการต่อกระบะนะฮะ อันนี้ท่อก็จะม้วนมาอยู่ด้านท้ายนะครับ ช่างประกอบกระบะเสร็จแล้วนะครับรอเข้าสู่กระบวนการทำสีนะฮะ ต่อไปก็จะส่งอู่สีรอคิวแป๊บหนึ่งฮะ คิวยาวนะตอนนี้บอกว่ารถเนี่ยประกอบไม่ทันนะ ที่อู่แดงนะครับ สวยถูกใจนะครับตามใจลูกค้านะครับลูกค้าสั่งแบบไหนเราก็สามารถ จัดให้ท่านได้ ทุกรูปแบบนะครับตามที่ท่านต้องการกันเลยทีเดียว เดี๋ยวพาชมรอบๆก่อนนะครับแล้วค่อย ไปชมภายในนะครับ อันนี้ด้านหน้านะฮะชุดหน้า เดิมๆนะฮะเดิมๆก็สวยแล้วนะครับสีเก่าจากญี่ปุ่นนี่มาออก เหลืองแดงนะครับเหลืองบางๆหรือว่าจางๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูภายในกันเนี่ยใครอยากซื้อหวยนะฮะ3909 <laughs> พาชมภายในเบาะปี๊บอีกแล้วครับผม มา <laughs> ช่างชอบเอาปี๊บมานั่งนะฮะ เหตุผลก็คือถอดเบาะไปทำใหม่นะครับแล้วก็เราก็อาศัยปี๊บนี่แหละเป็นเบาะนั่งรองพอได้ขับครับผม นี่สภาพภายในครับผมยังไม่ได้เก็บงานนะฮะสภาพก็อาจจะสกปรกนิดนึงครับผม เมื่อเก็บงานตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยฮะ ก็จะสวยงามนะฮะก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับนี่คือสภาพภายในนะฮะของเมกาคันนี้ครับผมตอนเดียวฮะ เก่าญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว คันนี้เครื่อง อะไรเนาะ อ๋อผมดูน่าจะมีเทอร์โบนะครับ คันนี้เป็น jo7e ครับผมเป็นเทอร์โบฮะ ก็ ยืดกล้องเข้าไปข้างในนะครับไม่ได้เปิดหัว เครื่องงามเลยฮะไม่มีรอยเยิ้มเลยฮะ สุดยอดครับ จัดให้ตามสั่งตามคำขอนะครับ พี่น้องสนใจ <coughs> ในส่วนของรถดำนะครับ ก็มาสั่งกันได้นะครับ ที่ อู่แดงทางพาดชุมพลบุรีนั่นเองนะครับ ชอบแบบไหนรุ่นไหน แคปไม่แคป สามารถสั่งได้ตามใจกันเลยทีเดียวนะครับ และก็ที่สำคัญเนี่ยฮะราคาประหยัด งบน้อย งบมาก จะซื้อเงินสดจะจัดไฟแนนซ์ก็สามารถที่จะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่อู่แดงทางพาดชุมพลบุรีนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปครับผมสอบถามได้กับเสี่ยแดงครับ